จากประเด็นที่จูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาได้ฟ้องสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาเป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาทและทางหนุ่มกะลาเองก็ได้ประกาศขอเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนดังกล่าวจากนั้นก็มีข่าวลือออกมาว่าสาวคนดังกล่าวพร้อมจ่ายและขอจบเรื่องทั้งหมดสำหรับความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องนี้ทนายพัฒนายความของจูนก็ได้โพสต์ข้อความอัปเดตบอกว่าเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เป็นวันนัดไกล่เกลี่ยคดีคุณจูนในกรณีฟ้องเรียกค่าทดแทนจำนวน 10 ล้านบาทจากบุคคลที่ 3 แต่เนื่องจากทางบุคคลที่ 3 แจ้งว่าไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยดังนั้นนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในวันพรุ่งนี้จึงต้องยกเลิกไปสิทธิของจำเลยนัดต่อไปคือวันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาเป็นนัดพร้อมเพื่อชี้สองสถานกำหนดแนวทางนำสืบหรือสืบพยานโจทก์ จึงประกาศให้ทุกคนทราบครับและแม่จูนฝากขอบคุณทุกกำลังใจผ่านผมมาฝากทุกท่านด้วยนะครับเธอสบายดีและมีกำลังใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพงที่ไม่ต้องพยายามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวง